เฮ้ยมานี่เร็วพ่อ เฮ้ยผมเจอไม้ด้วยเย้ เฮ้ยผมไปด้วยนี่นี่แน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 ่ ว้า <laughs> นี่แน่ พ่อผมมาแล้ว โอ้ ขอบคุณ งั้น นี่แน่ค่ะปัง โอ้เล่นแบบนี้ใช่ไหมล่ะนี่แน่ฮ่าฮ่า เอาเลยเอาเลยแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ก็สมกับเป็นลูกพ่อเลยนั่นนี่ วันนี้ไปตลาดกัน เฮ้ย จะเล่นจะเอาอะไรดีลูกหรือว่าจะดูอะไรพ่อผมอยากดูคอนเสิร์ต เย้เย้เย้คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต เฮ้ยพ่อเฮ้ยโอเคหมดเลย <laughs> โอ้น้ำอร่อย วันนี้จ่ายเท่าไหร่แล้วครับจ่ายประมาณอะไรก็ได้20 บาท นี่มันอะไรน่ะ อย่าบอกนะ Minecraft อย่างนั้นเหรอ อ๋อทำไมน่าเล่นจังเลย อยากลองเล่นดูจัง อ๋อ อยากเล่น เฮ้ยลูกไปไหน ผมขอซื้อผมขอไปเลยเข้าไปเข้าไป ฮะ Minecraft คืออะไรอ่ะ ตัด ขุดบล็อกได้ระเบิดหมู่บ้านคืออะไรล่ะพ่อผมอยากเล่นขอร้องได้ไหมได้ไหม ก็ได้ลูกไปเลยเย้ เชิญเข้าครับแล้วก็สมัครไอ้นี่ก่อนแล้วครับก่อนเข้าไปนะเขียนชื่อลูกคุณได้เลย โอเคครับ เชิญครับ เอ้ยพ่อนั่นมันอลังการมากเลย ฮะ เดี๋ยวมันอันตรายไม่ใช่เหรอ พ่อนี่ไงอันนี้อันเดิมเลย ผมขอเข้าไปนะ โอ้เราต้องตรวจเช็คระบบโอเคแบบนี้แหละเข้าไปเลย โอเคครับพ่อ โอเคลูกไปเลยสู้ๆเฮ้ย เราต้องเข้าไปแล้ว ฮะ สู้ๆนะโอเค โอเคเช็คระบบเสร็จแล้วเปิดเครื่องได้เพื่อน โอเคได้เลย ฮะผมทำไมผมเริ่มหายเดี๋ยวผมโดนดูดเข้าไปแล้วเนี่ย น้ำมัน เต็มร้อยค่อยระบุ เต็มร้อยค่อยระบุ ค่ะผมมาแล้ว เฮ้ยหวัดดี ผมขอไปขุดต้นไม้ก่อนนะ เย้ไหนขอลองขุดดูสิ ปัก โอ้ได้แล้ว งั้นผมเอามาครับเป็น ไม้